คุ้มนางพญาที่พักสุดแสน homey อบอุ่นและ private นะคะ ซ่อนตัวอยู่ณแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี ที่พักเป็นบ้านพักแบบรีสอร์ทหรือว่าจะกางเต็นท์ก็ได้นะคะ ติดถนนหลักเป็นที่พักจุดสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นเขาพะเนินทุ่งค่ะ ยินดีต้อนรับทุก season นะคะ บริเวณเรือนเช็คอินมีบาร์ เครื่องดื่ม รวมถึงอาหารไว้คอยบริการค่ะ บรรยากาศดี สงบ ร่มเย็น สดชื่น สบายตา ในพื้นที่กว่า 15 ไร่ค่ะ ไฮไลท์ขึ้นชื่อของที่แห่งนี้นะคะ ก็คือการที่มีฝูงนกเยอะมากค่ะ โดยเฉพาะนกเงือกนะคะ ซึ่งสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าที่นี่ค่ะ ตัวเรือนรองรับมีพื้นที่กว้างขวาง มีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งมากมาย ส่วนที่พักที่เป็นรีสอร์ทมีทั้งสิ้น 8 หลังนะคะ สามารถมาเป็นคู่เป็นกลุ่ม หรือว่าเป็นปาร์ตี้ family เพื่อนๆกันได้เลยค่ะ มีพื้นที่แคมปิ้งสำหรับ outdoor มองเห็นภูเขาตะนาวศรีแวดล้อมด้วยธรรมชาติสีเขียวอันบริสุทธิ์